หมีไปไหนหมีหมี หมีมาหมี เอาถ่ายรูป ทำหน้าปกคลิปหน่อยเอายืนเรียงกัน ยืนเรียงกันดีๆ เอ่อยืนเรียงกันหันหน้ามา โอเคหันหน้ามา ทักทายยามเช้าครับเพื่อนๆตอนนี้อยู่ที่ นานะครับอยู่ที่สวนนะครับก็ พอดี เอาข้าวมาให้หมา เดี๋ยวจะกลับบ้านนะ ไปรับคนที่เขามาส่งอ้อยผมก่อน จากยโสนะครับจากตัวเมืองยโสไม่ไกลนะครับประมาณหกสิบโลเขามาใกล้ถึงแล้วตอนนี้ถึงอำเภอโพนทองแล้ว อ้าว อ้าวทักทายกันเออ นี่ หมีเอา เกอ หมี หมีจะเรียบร้อยกับเพื่อน อ้าว ตอนนี้แปดโมงนะครับ อันนี้ ทีมงานครับทีมงานทีมงานผมเอง ตัวนี้ลายลายครับนี่ตัวนี้ลายลายนะครับ ถัดไปทิกเกอร์นี่ทิกเกอร์นะครับตัวนี้ทิกเกอร์ อันนี้ผีดิบนะครับผีดิบ ผีดิบขี้อาย หมี ตัวนี้ชื่อหมีนะครับ ลายลาย ทิกเกอร์ แล้วก็ผีดิบแล้วก็ หมี เนี่ยไก่พวกเนี้ยมัน มันชอบบินออกคอกบินออกนอกคอกมา มาหาชอบมาหากินข้างนอก เอากินนั้น เฝ้าเฝ้าไร่เฝ้าสวนครับ เฝ้าไร่เฝ้าสวนกลางวันกลางคืนคนแปลกหน้าก็จะเห่า เวลาผมขับรถมานะมันจะไปรับอยู่นู้นพอได้ยินเสียงรถมาไปรับอยู่เป็นออกจากนาไปเป็นกิโลเลย ไปนั่งรอ ชอบเป็นนั่งรอไป รอเจ้าของมา แต่หลักๆผมก็ไม่ค่อยได้มาให้นะครับหลักๆจะเป็น พ่อตาแม่ยายที่เอาข้าวมาให้ทุกวันนะครับ เพราะแกมามาทุกวันไง <laughs> ผมไม่ได้มาทุกวัน วันนี้แกไปธุระกันผมก็เลยเอามา เอาข้าวมาให้ ไอ้ทิกเกอร์มันจะกินไปก่อนเพื่อนเนี่ยมันเนี่ยโซนมันหมดแล้วเห็นไหมมันก็ไม่แย่งฝั่งนี้ ก็ เด็กกินช้าที่สุดคือหมีนี่หมีตัวนี้อาวุโสที่สุดนะเป็น เป็นตัวเมียนะครับตัวเมีย ทิกเกอร์กินข้าวเก่งไอ้ตัวนี้ไอ้ตัว ดำๆเนี่ย ไอ้ลายๆก็พอพอสมควร ไอ้หมีนี่จะกินช้ากิน ก็จะกินได้แต่ละคำคนหนึ่งเขาไปถึงไหนแล้วเห็นไหมโซนมันยังไม่หมดแล้วโซนอื่นเขาหมดแล้วโซนหนึ่งก็จะมาแย่งแล้ว โอเคครับสวัสดียามเช้านะครับทักทายเพื่อนๆเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว ก็เอาชานอ้อยมา ทิ้งที่นาด้วยนะครับ นี่นะครับ เรายืนเฝ้ามันชอบมันชอบแย่งไอ้หมี หมีก็ใจดีพอตัวอื่นมาแย่งมันก็ไม่กินนะมันก็จะเดินหนีไปอย่างเงี้ย เป็นอย่างนี้เป็นหมาที่ เป็นหมาที่สุภาพหมาที่ เสียชอบเสียสละให้มันเป็นลูกๆของมันนะนะพวกนี้นะ มันเป็นลูกๆของมันนี่เป็นแม่ เสียสละให้ลูก อ้าว โอเคหมด พ่อกลับบ้านก่อน ทักทายยามเช้าครับผมเจอกันใหม่คลิป เดี๋ยวจะรีวิวอ้อยที่มาจากยโสให้ดูนะว่ามีลักษณะแบบไหนนะครับ มันไม่ไกลนะ ไกลกว่านี้ผมก็จะไปเอามาแล้วนะแต่นี่คือเขามาส่งถึงบ้านเลยนะครับ เขามาส่งถึงบ้านเลยก็ ราคาก็พอๆกับบางสวนที่ผมไปเอาที่สวนเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดียามเช้าครับ ป่ายาง <laughs> ใบร่วงหมดแล้วทอดทอดใบออกเดี๋ยว ใบใบใหม่เริ่มขึ้นมาอีกแล้ว แต่ก็ ปิดหีบครับปิดหีบ <laughs> ก็คือปีนี้ปิดหน้ายางแล้วเห็นไหมทาปิดหน้ายางเรียบร้อยแล้วไม่ได้กรีดต่อแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ